ครับผมเอาละครับยังอยู่กันที่เรื่องของตัวการรักษาพยาบาลนะครับ แต่ว่าจะไปติดตามการคัดกรองโรคมะเร็งลำไส้กันครับ โรงพยาบาลพลนะครับ จัดโครงการรณรงค์คัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยวิธีการส่องกล้อง เพื่อตรวจคัดกรองผู้ป่วยระยะแรก และเข้าถึงกระบวนการรักษาได้อย่างรวดเร็วครับ เทศบาลเมืองเมืองพล โดยนายกิตติโชค เตรียมเวชวุฒิไกลนะครับนายกเทศมนตรีเมืองเมืองพล พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมกับโรงพยาบาลพลนะครับ โดยนายประวีคำศรีสุขนายแพทย์เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมป้องกัน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลพล พร้อมเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ลงพื้นที่ร่วมโครงการรณรงค์คัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ ด้วยวิธีส่องกล้อง ขอนแก่นโซนใต้นะครับณโรงพยาบาลพล ซึ่งได้เยี่ยมชมแล้วก็ให้กำลังใจแพทย์พยาบาล ที่จะให้บริการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ ด้วยการส่องกล้องในวันที่ 26 27 และ 28 เมษายน 2567 โดยจะรับบริการประชาชนประมาณ 200-250 คน ณ โรงพยาบาลพล ทั้งนี้นะครับเพื่อตรวจคัดกรองผู้ป่วยมะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะแรก และก็เข้าถึงกระบวนการรักษาได้อย่างรวดเร็ว ลดอัตราการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ต่อไปครับ